กลมหรือยังนี้ ทำหัวคน ของเตอร์สีขาวนะ
เอาแล้วตัวล่ะของต้อง
อย่าพึ่งอย่าสอน ของแม่สีดำเนี่ยได้คนละหัวละ
หัวเล็กเหมือนกันแหละ
ครูให้ฝึกปั้นดินน้ำมันเพื่ออะไร เพื่อให้กล้ามเนื้อมืออะไร
ถ้าเหมือนมันดี
ดีและแข็งแรงใช่ไหม เก่งมากเลยอ่ะ
มันยังไง
อ่ะต่อไปเรามาปั้นคนต่อ ทำตัวเสร็จแล้วกำลังใส่แขน ไหนดูดิ ยกแขนขึ้นเหรอ แขนมันผอมๆมันจะอยู่ไหมเนี่ย เอาแปะแปะแน่นๆ
รถเตอร์สีเตอร์แบบนั้น
แล้วเวลายกขึ้นมันจะหลุดไหม <laughs> เอาไม่เป็นไรต่อไปทำขา ของแม่เพิ่งได้ตัวเองเนี่ย หัวเล็กตัวใหญ่ <laughs> ของเตอร์สวยอ่ะ นั่นแหละต่อไปทำขานะ เอาขาสีอะไร
ดูที่ของแข็ง
งั้นมาทำของแม่ไหม
ก็ให้แขนมันเหมือนให้เตอร์เหมือนเตอร์แบบเนี้ย
<laughs> นะโอ้เตอร์ใส่แขนให้แม่
ใช่
เหมือนไส้เดือนเลยแขน <laughs> ต่อไปเอาขาสีอะไร
สีเหลือง
คลึงขาให้เรียบร้อยก่อน อ่ะคลึงขาเสร็จหรือยัง
เสร็จแล้ว
คลึงแล้วก็แปะลงไป มันจะหลุดไหมนะ โอ้โหเป็นคนละเหลือแต่ตากับปาก เอาอะไรใส่ <laughs> ปากมันจะใหญ่อะไรขนาดนั้นหัวหลุดเลย ทำปากเล็กๆ แปะตาที่คลึงตาเสร็จ อุ้ยตามันติดกันไหมเนี่ย ทำไมกล้องโฟกัสไม่ได้
มันอยู่ไกลๆกันใช่ไหม
อยู่ใกล้กันนี่แหละ
จมูกล่ะ
ต่อไปทำจมูกไม่ต้องอ่ะทำเหมือนครูแคทอ่ะ
อุลตร้าแมนกับอุลตร้าแมน
แล้วคลึงปากก่อน
ใช่
อ่ะปากเสร็จหรือยังปากอ่ะ
แล้ว
ทำได้ไหมเนี่ย ปากยิ้มยิ้มดิ เอายิ้มไม่ได้ตาก็ติดกันเนาะเอาออกทำไม
ให้มันทำอย่างนี้
ไม่ ยิ้มก็ได้อะปากธรรมดาก็ได้ เพราะว่าหน้ามันสั้น
ฉันอยู่ไกลๆกัน
กดลงไปดิ
กดลงไป
พอได้ที่แล้วก็ค่อยกด เออแค่นั้นแหละ
ไอ้คือ
เหมือนคอเลยอะ ให้เหมือนปากเลย ไหนๆมาแม่ดูให้ นี่เดี๋ยวนะ
ยัง
ปากมันใหญ่ไปหรือเปล่า ไหนมานี่เอาตาหลุดละ
ไง
เดี๋ยวในปากหายไปไหนละ นี่เหรอมานี่ทำอย่างนี้ก็ได้เอาตาลงไปสิ แม่จะแปะปากให้ แม่จะสอนดูนะ
ตามเหมือนอัตมาเลยอย่างนี้เลย
นี่ให้มันอยู่
ถ้ามันจะเกิด
ตรงพื้นสีขาวนิดนึง เนี่ยกดลงไปแค่นี้ก็ได้
นี่คือ
นี่เป็นคนละ พอแล้ว
แว่น
<laughs> ไม่ต้องใส่แว่นหรอก
ใส่แว่นสิ
ยกขึ้นมาดิมันจะหลุดไหมเนี่ยคนของเตอร์เนี่ย ยกขึ้นมาให้ครูดูดิ
ไอ้เลยใช่ไหม
เอาหันหน้าไว้หน่อย หันหน้าคนไว้หน่อย
เท่ไหมอ่ะแม่เจ๊
โอ้ยเท่มากเลยอ่ะ นี่หันหน้ามาอย่างนี้ เอามาไว้ตรงหน้าเตอร์
เหมือนคนต้นน้ำมันเลยต้นน้ำมัน
นี่ เอามาใกล้ๆดิใกล้ๆกล้องดิ โอ้ได้คนแล้วครับ
ต่อไปแม่ตึ๊บ
แม่ตุ๊กไม่เสร็จเลยของเตอร์เสร็จแล้วเอายกขึ้นมาบ๊ายบายก่อน
บ๊ายบาย
เสร็จแล้วครับ
นี่ไงใส่แว่นโอเคมา
อ่ะเสร็จแล้วครับผมพูดดิ เสร็จแล้วครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
เก่งมากเลยครับ